สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีชายคนหนึ่งกำลังถือดาบขายดาบเล่มนี้อยู่ ชายผู้นี้ได้บอกว่าดาบเล่มนี้สามารถปราบพยัคฆ์ได้ในฉับเดียว ชายเชื่อม่วงก็ได้สนใจควักเงินซื้อไปเลย โอ้ ดาบเล่มนี้ฉันต้องการไปปราบพยัคฆ์ แล้วเขาก็แลกเปลี่ยนสินค้ากัน ชายผู้ได้ดาบไปก็มองดาบอย่างสบายใจพร้อมคิดในใจว่านี่มันดาบขึ้นสนิมหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินทางไปที่ที่มีเสือปรากฏกายที่มีพยัคฆ์นั่นแหละ แล้วเขาก็เจอเข้ากับเสือตัวหนึ่ง เขาพร้อมที่จะลองของแล้ว แล้วก็ฟันเข้าให้ฉับหนึ่ง บาดแผลที่สร้างให้กับเสือตัวนี้เด่นชัด และชายคนนี้ก็งง เอ๊ะ ไหนบอกว่าฉับเดียวมันตายไง มันแค่มีรอยแผลเอง แล้วเสือก็กระโดดเข้ามาขย่ำเขาต่อสู้กัน การต่อสู้ดูเดือดตุบตับไปกันมา เสือขย่ำ ชายผู้นี้ก็พยายามสู้อยู่ แต่ว่าชายผู้นี้ก็กลายเป็นอาหารว่างให้กับเสือตัวนี้ ทิ้งรอยแผลไว้ที่หน้าของเสือตัวนี้ไว้ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปจู่ๆเสือตัวนี้ก็ตาย ตายเพราะอะไรกันเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นคนขายดาบเล่มนี้ก็ตายเช่นกัน คาดว่าน่าจะโดนบาดทะยักแดกจากดาบขึ้นสนิม